ดูทุกคน ดอกกำลังตุ้มๆสวยมากเลย รุ่นนี้กำลังจะออกวันนี้ทุกคนสวยมากเลย ขาวไปทั้งสวนเลยทุกคน สะอ่อนแท้ ฝั่งนี้ก็มีทุกคน ดอกตุ้มๆใหญ่ๆ เห็ดสวยงาม ตามธรรมชาติ เต็มสวนเลยนะคะทุกคน ที่เป็นขาวๆนั้นใช่เห็ดทั้งหมดเลย ออกทีนะเป็นเต็มสวนเลย มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆเลยทุกคน กำลังสวยงามเลยทุกคน มีแต่ดอกสวยๆเลย ขาวเต็มทั้งสวนเลย ถ้าเป็นเห็ดละโงกก็คงจะดีเนาะทุกคน คงจะขายได้หลายบาทอยู่ เห็ดสวยงามตามธรรมชาติ ดอกตูมๆ เห็นไหมทุกคน กำลังตูมๆเลย เหมือนเห็ดโคนน้อยเลยทุกคน คล้ายๆเห็ดโคนน้อยเลย ดอกตูมๆ เหมือนเห็ดโคนน้อยมากๆเลย